เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
ด้วยเรื่องราวของน้องจีนหรือว่าอาฒยา ฐิติกุลต่อเลยครับท่านฟังครับเมื่อวานเราก็สรุปไปเยอะพอสมควรนะครับว่าเป็นอย่างไรวันนี้เนี่ยเห็นข่าวที่เขาเขียนแล้วมันสมบูรณ์ดีก็อยากจะหยิบข่าวอันนั้นเนี่ยมาอ่านนะครับท่านผู้ฟังก็คือ ต้องเอ่ยนามเขาหน่อยหนึ่งก็คือสยามกีฬานะฮะได้นำอาฒยามาขึ้นหน้าหนึ่งอยากจะเห็นดูว่าดีนะขออนุญาตมาอ่านส่งท้ายก็แล้วกันเพราะจะเป็นการ wrap up หรือเป็นการประมวลในสิ่งที่เมื่อวานจ่าแฉ่งพูดไว้นะครับแต่เราอาจจะพูดไปนึกไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นลำดับเหมือนเขาเนี่ยลองดูสิว่าเป็นอย่างไรครับที่เขาลงในวันนี้ครับเขาก็บอกว่าสำหรับ อาฒยานะครับ ฐิติกุลนั้นหลังเสร็จสิ้นจากการแข่ง Ladies European Tour มีพิธีมอบรางวัลยอดเยี่ยมให้อาฒยา ฐิติกุลอย่างเป็นทางการด้วย โปรจีนการันตีเป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งของทัวร์ Race to Costa del Sol พร้อมรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี Rookie of the Year ตั้งแต่เป็นรองแชมป์รายการ Aramco Saudi Lady International ที่สนาม Royal Green Golf and Country Club ประเทศซาอุดิอาระเบียวันที่ 7 พฤศจิกายน สร้างประวัติศาสตร์เป็นโปรอายุน้อยสุดขึ้นแท่นมือหนึ่งทัวร์แล้วก็เป็นโปรสากลที่ 4 เท่านั้นที่คว้ามือหนึ่งและดาวรุ่งภายในปีเดียวกันถัดจากลอร่าเดวิสของอังกฤษเมื่อปี 1985 จากคาร์โลตาซิกันดาจากสเปนคนที่เมื่อวานเราถือว่าเป็นคู่แข่งแล้วก็เอาชนะ น้องจีนเราได้เนี่ยนะครับเมื่อปี 2012 แล้วก็ถัดจากเอสเธอร์ เฮนเซเรตจากเยอรมันปี 2019 ครับ งานนี้โปรจีนยังคว้าอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ นั่นก็คือนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปี Player of the Year ครับก็คือเป็นผู้เล่นแห่งปีที่เลือกโดยผู้เล่นนั่นเองครับซึ่งมาจากการลงคะแนนเสียงของนักกอล์ฟสาวใน Lady European Tour ด้วยกันเองนะครับอาฒยาเปิดใจว่ามันน่ายินดีมากที่สามารถลงเล่นในสัปดาห์นี้ในฐานะมือหนึ่ง Lady European Tour มันมีความหมายอย่างมากสำหรับฉัน ฉันรู้สึกเป็นเกียรติกับการคว้ารางวัลนี้ในการเล่น Lady European Tour เต็มฤดูกาลแรกสุดของฉัน ฉันอยากขอบคุณทางผู้บริหาร The Costa del Sol Tourist สำหรับการสนับสนุนของพวกเขา มันเป็นปีขึ้นรถไฟเหาะ เพราะฉันไม่ได้เล่นในปี 2020 เพราะไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาด การทำงานหนักทั้งหมดที่ฉันทำในปีที่แล้วได้ผลตอบแทนที่ล้ำค่านี่ก็เป็นคำพูดของเธอนะครับ แล้วก็ทางสยามกีฬาเขาถอดมา ก็แล้วก็รายงานต่อครับ บอกว่าอาฒยา ฐิติกุลทำคะแนนสะสม Race to Costa del Sol และ Rookie of the Year ทั้งสิ้นนะครับ 3,591.96 คะแนน จากการเล่น 17 รายการ คว้าแชมป์ 2 รายการ ได้แก่ Tip Sport Czech Ladies Open และ VP Bank Swiss Ladies Open พร้อมกับติด 10 อันดับแรกอีก 12 รายการนะครับ ทิ้งห่างอันดับ 2 คือเพียบาบนิกโปร rookie จากสโลวีเนียที่มี 1,953.89 คะแนนจาก 18 รายการมากถึง 1,638.07 คะแนน ทั้งในรางวัลโปรมือหนึ่งและดาวรุ่งยอดเยี่ยม Ladies European Tour ปีนี้นะครับ ขณะเดียวกันโปรจีนก็ทำเงินรางวัลปีนี้ 602,042 ยูโรนะครับ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 22.92 ล้านบาท เป็นอันดับ 2 เงินรางวัลสะสมฤดูกาล 2021 ครับ เป็นอันดับ 2 นะฮะ รองจากแอนนานอร์ควิสจากสวีเดน ที่ทำเงินรวมไป 817,496 ยูโรนะครับ ประมาณ 31 ล้านบาทครับ จากการเล่น 7 รายการในคนเดียวก็หมายความแพ้ให้กับโปรแอนนานอร์ควิสเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ โดยอาฒยายังได้เงินรางวัลโบนัสในฐานะมือหนึ่งของ Ladies European Tour อีก 125,000 ยูโรครับ ประมาณ 4.75 ล้านบาท เบ็ดเสร็จแล้วทำเงินรวมทั้งสิ้น 720,000 นะครับ 7,042 ยูโรครับ ก็ประมาณ 27.62 ล้านบาทครับ ในขณะที่อันดับโลกก็พุ่งพรวดจากมือ 308 เมื่อต้นปี มารั้งอันดับที่ 22 ของโลกเวลานี้ จากนี้นะครับ อาฒยา ฐิติกุลก็มีโปรแกรมเดินทางไปแข่งขัน LPGA Q Series stage สุดท้าย สัปดาห์แรกวันที่ 2-5 ธันวาคม ที่สนาม Magnolia Grove Golf Course เมืองโมบิลมลรัฐอลาบามาวันที่ 9-12 ธันวาคม ที่สนาม Highland Oak Golf Course เมืองโดแทนนะครับมลรัฐอลาบามา ซึ่งหากติด 45 อันดับแรกก็จะได้สิทธิ์เล่น LPGA Tour ทัวร์กอล์ฟอาชีพสตรีอันดับหนึ่งของโลกฤดูกาล 2022 ทันที โดยนับรวมผลงาน 2 สัปดาห์ หรือผลงาน 8 รอบ โอ้โห เห็นไหมฮะ ที่บอกว่าจ่าแฉ่งบอกว่าเธอยังจะต้องไปทำงานหนักอีกเยอะเลยนะ อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะ ต้องขอบคุณทางสยามกีฬาก็มาวาจ่าแฉ่งเอาจากตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างมันก็อาจจะสับสน แต่ที่ชัดตรงนี้ก็คือหมายความว่า 2-5 ธันวาเนี่ยที่สนามแมกโนเลียโกรฟนะฮะที่เมืองโมบิลรัฐอลาบามานะฮะเป็นการแข่งขันใน 4 รอบแรกนะฮะมันแข่งทั้งหมด 8 รอบไง4 รอบแรกแข่งที่สนามนี้ เสร็จแล้วไป 9-12 ธันวาคมคราวนี้ไปสนาม Highland Oak Golf Course กับที่เมืองโดตันมลรัฐอลาบามาเหมือนกันนะที่รัฐอลาบามาเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ก็จะอีก 4 วันนะครับท่านผู้ฟังรวมทั้งสิ้นก็คือ 8 รอบหรือ 8 วันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นกว่าจะรู้ผลเนี่ยก็คงจะต้องหลัง 12 ธันวาคม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็พอจะรู้แล้วว่าเธอไปสนามไหนอย่างไร ก็เราจะใช้ก็จะพยายามติดตามให้นะครับ ว่าผลการแข่งขัน qualify เนี่ยไป qualify เนี่ยในแต่ละรอบแต่ละรอบของเธอจะเป็นอย่างไร ก็ ให้ติดใน 45 ให้ได้นะฮะแล้วถ้าให้ดีก็1ใน 20 พอ1 20นี้ได้ทุกรายการอย่างที่บอกครับส่วน1ใน 45 อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งก็เอาเป็นว่าบัดนี้เรารู้ชัดเจนแล้วว่าทิศทางและเส้นทางของน้องจีนครับกำลังจะไปอย่างไรเธอคงเดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้ววันนี้ก็คงจะได้พักผ่อนแล้วปรับเนื้อปรับตัวแล้วและวันที่2ธันวาคมอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะฮะวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้เธอก็จะต้องลงสนามแล้วอีก4รอบนะครับที่สนามที่1อย่างที่เมื่อกี้เรียนไปหลังจากนั้นพักอีกหน่อยนึงนะครับอีก1สัปดาห์ถัดมา9ถึง12ธันวาคมลงอีกสนามสุดท้ายคราวนี้แหละครับรู้ผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยน้องจีนของเรานะครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ